สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ นี่ สาวอังคารก็ มาเลาะป่าเห็ดยูคาอีกแล้วค่ะก็บ่รู้ว่าสิพกความหมานส่ำใดดอกเนาะค่ะมื้อนี้ คนกะหลายค่ะ แล้วก็ เห็ดก็เริ่มบ่ออกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ค่ะไปค่ะ ไปลุ้นกับสาวอังคารเนาะว่าสาวอังคารจะได้เก็บเห็ดหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้สาวอังคารกับมากับแม่ค่ะไอทิดบ่มาค่ะไอทิด ขาติด ไถนาไถให้มันค่ะไถที่จะปลูกมันเนาะค่ะ ไปค่ะ หาเห็ดกับสาวอังคารกันค่ะ ค่ะเห็ดค่ะ อันนี้เห็ดเป็นเห็ดผึ่งเออเห็ดยูคาหวานมาสั่นค่ะ สาวอังคารก็เลยเก็บนำเพิ่นค่ะ ค่ะ
เป็นเห็ดเวียนเห็ดเป็นลูกนี้
อันสีขาวกินได้บ่
ขาวแล้วแซ่บ
ดอกก็เห็ดละโงกน่ะเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่แม่นค่ะ กำลังจุ่มนะคะ แต่ดอกตุ่มๆ ที่จังหลางง่ายเนาะค่ะ ตุ่มงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะตุ่มงามๆเลย อุ้ยดอกงามขนาดเลยจ้ะ สองคันสิเอาแต่ดอกจุ่มค่ะ ดอกบานสาวสิอังคารสิบ่เอาเฮียนะ เอาหัวหลุด จับแห้งก็ไม่ได้ค่ะหัวหลุดค่ะ อู้ยสามดอกค่ะ จุ่มเลยค่ะ อ้าวเรื่องคันเคียหัวหลุดอีกแล้ว โอ้ยดอกมันก็หลุดไว้ไว้ค่ะ ดอกได้หลุดก็บ่เอามันแล้วเนาะค่ะ สองคันได้มาพอเห็ดผึ่งขมกับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ่งขมหมูแรกของสาวอังคารจ้านี่ค่ะ มือนี่ค่ะงามๆเลยค่ะ งามเลยเด้อค่ะมือนี้นางงามของวันนี้ พุ่นค่ะค่ะ พุ่น โอ้ยค่ะ นี่ค่ะ
แม่นอย่าเกิดเนาะเฮ็ดก็ได้ คนก็หลาย
ถึงคมค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยนางงามเลยค่ะมานี่ค่ะ สั่งคันได้นางงามแล้วค่ะมานี่ค่ะนี่ค่ะ นางงามของวันนี้ อีกค่ะอีกค่ะ บ่ค่ะเห็นน้ำสาวคันบ่ นี่ค่ะ อู้หัวหล่อน หัวรุดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามันดูสองคันตองค่อยๆนึงก็ได้ เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดพี่เปาะเนาะค่ะ ต้องค่อยๆนึงก็รุดแล้วค่ะ หัวเพิ่น ค่อยๆปานใดก็รุดอยู่ของดู อืมจุ่มอยู่ค่ะเห็นปะ ดอกงามค่ะ ดอกงามค่ะ เห็ดอีหยังก็ไม่ย้ายเห็ด เห็ดยูคาเนาะ บ่แม่นพันธุ์สายพันธุ์ขมจ้ะเห็ดยูคาสายพันธุ์หวานว่าซั่นเพิ่นว่าจ้ะ กินแล้วบ่ขมว่าซั่นค่ะ สองคันได้ย่างมาเหลือบเห็นค่ะเบิ่งดูเห็ดยูคาค่ะ เบิ่ง <laughs> ดินถมเบิ่นค่ะแม่ โอ้ย มันไม่หมูบ่ ดินถมเพิ่นอยู่ค่ะนี่นี่กีเพิ่นก็มีค่ะ แล้วก่อน นี่สำนีลือนะคะ โอ้ขาบักไงค่ะ นี่ ขาบักไงเลย นี่ค่ะอีกโอ้แดดกำลังส่องมาค่ะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะ จุ่มๆค่ะงามๆนี่อันนี้เห็ดเพิงขมอยู่ค่ะเห็ดยูคาคือกันค่ะแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ขมเพิ่นว่าค่ะ นี่ค่ะ แต่คันก็ตั้งใจมาเก็บเห็ดเพิงอยู่ขมนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยมีเนาะค่ะเห็นเขาเจ้าเก็บเห็ด ยูคาหวานค่ะก็เลยเก็บน้ำเพิ่นค่ะ เก็บน้ำเพิ่นเนาะ จุ่มอยู่ค่ะดอกวันไง เพิ่งคมเนาะ เอาคือเก่าละค่ะสองขาน้ำมือนะ ก็ล่างได้อยู่ค่ะดอกสำนีก็ได้ ดอกคือเห็ดดอกโงกเนาะค่ะ เอิ้นว่าเห็ดอัน ยูคาหวานสันค่ะสาวข้างก็เอิ้นน้ำผึ้งข้าเจ้าค่ะ ยูคาหวานว่าสันเพิ่นว่า
<laughs> คนรุดเบิดค่ะ ได้แต่ดอกกับขาน้อยๆ เพิ่งดูขาค่ะพี่ เห็ดผึ้งขมค่ะ แต่ละสร้างคันพอใส่ลงใน ดอกนึง นี่ทางพี่ค่ะ เสียสะพอแต่ละดอกค่ะมามื้อนี้เห็ดเริ่มไว้ค่ะ คนหลายเนาะ เห็ดผึ้งขมจ้ะ อยู่น้ำกันกับเห็ดผึ้งไอเห็ด ทุกข้าบานเลยค่ะ อยู่น้ำกันเลยค่ะ มันก็เอิ้นเห็ดละโงกขาว ยูคาค่ะเห็ดละโงกหวานยูคาซั่นค่ะ บางคนก็เอิ้นเห็ดยูคาหวานแล้วแต่สิเอิ้นแตกต่างกันไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสาวอังคารกะ บ่ทันเคยค่ะ เมื่อวานเก็บไปว่าจะแกงกินก็บ่ทันได้แกงค่ะเก็บไปนิดเดียวค่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะลองแกง แฝดค่ะดอกนี้ อื้อค่ะนี่ค่ะ ใหญ่ๆเลยค่ะ อืมค่ะจุ่มงามๆเลยค่ะ ผึ่งคมจ้า นี่ค่ะ ผึ่งยูคานะคะเห็ดผึ่งขมค่ะ อันจะมี มีสองสายพันธุ์นะคะมีขมกับหวานมาสั่นค่ะ อันนี้เห็ดผึ่งค่ะ ดอกบ่ใหญ่ค่ะ เก็บบ่ทันคนเนาะ เก็บใหญ่บ่ทันคนค่ะ นี่นะจ้า ได้ทีละดอกค่ะรอบนี้ค่ะเห็ดบ่ ค่อยหลายค่ะ มีเป็นขมอีกแล้วจ้าอุ้ยดอกตุ๊ปุเลยค่ะตุ๊ปุตุ๊ปิค่ะ ตะมุตะมิเองค่ะ กำลังดอกกำลังงามค่ะ จุ่มนี่ค่ะ
สรุปเห็ดที่สาวอังคารในมื้อนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าก็จะเป็นเห็ดผึ่งขม แล้วก็เห็ดยูคาหวานค่ะนี่ค่ะ
ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะได้เครื่องกระตาค่ะก็ไปกับแม่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะค่ะก็เห็ดยูคาหวานนี่สาวอังคารเก็บมาก็ยังบ่ทันได้แกงเทื่อค่ะก็สิลองแกงเบิ่งค่ะเพิ่นว่าแกงแซ่บแกงหวานว่าซั่นค่ะสาวอังคารก็จะลองแกงกินเบิ่งเนาะค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ